เรื่องเล่าตำนาน เรื่อง ตำนานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรื่องเล่าตำนาน ช่องที่จะพาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกแห่งเรื่องเล่าขาน ตำนานปรัมปราที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับตำนานสุดสะเทือนใจของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน สถานที่ซึ่งเคยเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกเมื่อไม่นานมานี้ แต่ก่อนที่จะเป็นข่าวใหญ่โต สถานที่แห่งนี้ก็มีเรื่องราวความเชื่อที่ยังรากลึกในหัวใจของคนท้องถิ่นมาอย่างยาวนานแล้วครับ เรื่องราวเริ่มต้นจากนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงแสนสวยจากเมืองเชียงรุ้ง วันหนึ่ง นางได้พบรักกับชายเลี้ยงม้าหนุ่มรูปงาม ทั้งสองแอบลักลอบได้เสียกัน จนกระทั่งนางตั้งครรภ์ ด้วยความกลัวว่าความลับจะถูกเปิดเผย ทั้งสองจึงตัดสินใจหนีตามกัน เพื่อไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่เคราะห์กรรมก็ยังไม่หมด เมื่อพระบิดาทราบเรื่องเข้า ก็ทรงกริ้วเป็นอย่างมาก สั่งให้ทหารออกตามล่าตัวเจ้าหญิง และชายเลี้ยงม้ามาลงโทษให้ได้ เจ้าหญิงและชายเลี้ยงม้าหนีมาจนถึงบริเวณป่าดงดิบแห่งหนึ่ง ซึ่งก็คือที่ตั้งของถ้ำหลวงในปัจจุบัน ทั้งสองเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าจากการเดินทาง จึงตัดสินใจหยุดพักริมน้ำ ชายเลี้ยงม้าผู้เป็นสามีรู้ดี ว่าตนเองเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด หากถูกจับได้ โทษคงถึงตาย จึงบอกกับเจ้าหญิงว่าจะไปหาอาหารในป่าลึก เพื่อให้นางและลูกในท้องได้อิ่มท้องก่อนจะเดินทางกันต่อ เจ้าหญิงด้วยความรักและเชื่อใจสามี จึงนั่งรออยู่ที่ริมน้ำอย่างใจจดใจจ่อ แต่รอแล้วรอเล่า ชายเลี้ยงม้าก็ไม่กลับมาเสียที นางเริ่มใจคอไม่ดี เกรงว่าสามีจะเป็นอันตราย จึงตัดสินใจออกตามหา แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่า ก็ยิ่งไม่พบร่องรอยของสามีเลยแม้แต่น้อย นางเดินวนเวียนซ้ำไปซ้ำมา จนในที่สุดก็รู้ว่าตนเองถูกทอดทิ้งเสียแล้ว ด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง นางจึงตัดสินใจฆ่าตัวตายเพื่อประชดรัก โดยใช้ปิ่นปักผมแทงตัวเองจนสิ้นใจ เลือดของนางไหลนองไปทั่วบริเวณ จนกลายเป็นแม่น้ำแม่สายในปัจจุบัน ร่างกายของนางนอนเหยียดยาว กลายเป็นทิวเขาขุนน้ำนางนอนที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ ส่วนผ้าโพกหัวของนางที่เปื้อนเลือด ก็กลายมาเป็นดอยตุงที่ตั้งตระหง่านอยู่ใกล้ๆกัน เรื่องราวของชายเลี้ยงม้าก็ไม่ได้จบลงอย่างสวยงามเช่นกัน เมื่อเขากลับมาไม่พบเจ้าหญิง ก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับนาง เขาเสียใจเป็นอย่างมากที่ทิ้งนางไว้เพียงลำพัง พยายามตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ สุดท้ายด้วยความเศร้าโศกเสียใจ เขาจึงตัดสินใจฆ่าตัวตายตามนางไป ร่างของเขากลายเป็นถ้ำหลวงที่อยู่บริเวณส่วนหัวของขุนน้ำนางนอนนั่นเองครับ ตำนานนี้เป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนให้เห็นถึงความรัก ความเสียสละ และความเศร้าโศกที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของผู้คน ความเชื่อเกี่ยวกับขุนน้ำนางนอน ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าพอเพียง แต่ยังมีความสำคัญทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์อีกด้วย เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นที่เคารพสักการะของคนในท้องถิ่น มีการจัดงานประเพณีต่างๆ เพื่อรำลึกถึงเจ้าหญิงและชายเลี้ยงม้า รวมถึงการขอพรให้มีความสุขความเจริญ นอกจากนี้ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงราย มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาเยี่ยมชมความงามของธรรมชาติ และเรียนรู้เรื่องราวตำนานที่น่าสนใจแห่งนี้อย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือคริสตศักราช สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา เมื่อทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่าอะคาเดมีและโค้ชรวม สิบสาม ชีวิต ได้พลัดหลงเข้าไปในถ้ำหลวง ทำให้เกิดปฏิบัติการกู้ภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งได้รับความสนใจจากคนทั่วโลก เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ชื่อของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยว หรือตำนานปรัมปรา แต่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง ความสามัคคี และความเสียสละของมนุษยชาติ การช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงได้สำเร็จ เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก และตอกย้ำให้เห็นถึงพลังแห่งความดี ที่สามารถเอาชนะอุปสรรคใด ๆ ได้ จะเห็นได้ว่าตำนานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เป็นเรื่องราวที่มีมิติหลายมิติ ทั้งในแง่ของความรัก ความเศร้าโศก ความเชื่อทางวัฒนธรรม และเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ทำให้สถานที่แห่งนี้มีความหมายและคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับผู้คนในท้องถิ่นและคนทั่วโลก ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เรื่องราวของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ก็จะยังคงถูกเล่าขานสืบต่อไป เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรัก ความเสียสละ และความหวังที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความสนุกสนานและสาระความรู้ไม่มากก็น้อย หากท่านชื่นชอบเรื่องเล่าตำนาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเรื่องเล่าตำนานของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า สวัสดีครับ